เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่กทมครับพี่น้องกลางธงมหาสารคามคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเล่าโง่ตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเอารุ่นขยับรุ่นน้อยสำหรับผู้งบบ่หลายอยากเรียนงัวราคาประหยัดนะครับเกรดบ้านๆกลางทงหน้าหลักหมื่นนะครับบ่เกินแสนแน่นอนนะครับมื้อนี้บ่มีงัวเกินแสนจากตัวสำหรับคลิปนี้
ครับ
สำหรับผู้งบบ่หลายเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของกันจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะครับคุณพ่อพ่อหยังก่อนครับ
พอวงครับ
อ่าพ่อวง
ครับ
นะครับเรียกตัวพ่อมานี่ทั้งเบิด
มันหลายตัวเลยครับ
หลายตัวเนาะ
สิบแหละครับ
เอานะครับเกือบสิบตัวนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่แรกกันนะครับ
ครับ
แม่ที่แรกเป็นแม่สาวหรือแม่ท้องพ่อ
อันนี้ทองเงินครบรอบกว้างๆนะครับ
ผสมได้รอบกว่าๆเนาะ
ครับ
อ่ารอบกว่าๆนะครับ
ผสม พริกแดงครับ
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้รอบกว่าๆได้พี่น้องตัวนี้ยังประกันทองบ่ทันได้
ครับ ครับ
อ่าบ้านเฮาเอิ้นลูกผสมบามันนะครับถ้ากับผู้อยากจะเลี้ยงใส่หน่อยยังสี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับไลฟ์มาได้ครับแม่นี่
เปิดไว้สิบเก้าครับ
อ่าสี่หมื่นเก้า
ครับ
นะครับราคาเปิดไว้สี่หมื่นเก้านะครับอ่าสำหรับผู้อยากจะได้นะครับเอาแม่ต่อไปเลยนะครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่สองนะครับแม่นี่นะครับเป็นงัวแม่ท้องหรือว่าท้องว่างครับ
แม่ทอว่างครับยังไม่ทันได้
อ่าบ้านได้ผสมด้วยครับพี่น้องแม่นี่อ่าเป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องหลายไปไหนครับตัวนี้อ่าสี่หมื่นเอ็ดนะครับอ่าตัวแดงนี่สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับแม่แดงเป็นงัวไทยกับแม่สาวส่วนสูงกับโดยเฉลี่ยงัวเกรดนี่ก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องถึงสามสิบห้าแล้วเล่านี่นะครับผมสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ที่สามของเพิ่นนะครับอันนี้รุ่นราคาประหยัดนะพี่น้องหลายท่านว่าทายแต่รุ่นราคาสูงๆนะครับงบบ่ถึงมื้อนี้มาฮอดกลางทงมหาสารคามมาเบิ่งเกษตรกรกลางทงเลยครับพี่น้องสิได้เห็นราคาว่าเกรดราคาประหยัดที่พี่น้องว่าที่เอื้อมถึงเนี่ยในราคาหลักนี่เนี่ยผมบอกว่าน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับผู้มีแนวทางอยากจะเลี้ยงแต่ว่างบบ่หลายนะครับตัวที่สาม
ครับครับ ครับ
นะครับเป็นแม่ท้องหรือแม่สาวครับ
แม่สาวครับ
แม่สาวยังพอได้ผสมเนาะ
ครับ
หลายปานใดครับ
เงียบเก้าแล้วครับ
อ่าสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องแม่นี่นะครับสองหมื่นเก้าพัน
มันนี่ก็ที่
แม่สาวยังบ่เคยเคยผสมพันเคยมีลูกนะครับ
นี่ที่บ่ทันโดนหรอกครับมันหีมันเหลี่ยมๆอยู่ครับเนี่ย
เอาครับพี่น้องนะครับเบิ่งครับพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงกับเฉลี่ยอยู่ร้อยเท่าไรครับซ้ำนี่ร้อยยี่สิบห้าฮอดว่าพ่ออ่ายี่สิบห้าร้อยสามสิบแล้วเล่านี่นะครับอ่าร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบบุมีตำหนิหมองไหนเด้อครับพี่น้องนะครับแม่นี่บุมีตำหนินะครับสองหมื่นเท่าไรก็พ่อ
ครับ บ่มีครับบ่มี สองหมื่น
สองหมื่นเก้าพันนะครับ
เก้าพัน
อ่ะไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นแม่ท้องมั้งครับนี่
แม่ท้องครับ
อ้าวสำหรับผู้อยากได้แม่ท้องนะครับติดท้องแล้ว
ครับ
ท้องหลอดคือโค้มโตครับ
อันหลอดครับ
ท้องหลอดนะครับจักเดือนละพ่อในในท้อง
เจ็ด เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับเนี่ย
เจ็ดเดือนกว่าแล้วพี่น้องจะคลอดแล้วนะครับสำหรับผู้บ่อยากเลี้ยงโดนงัวแม่ขาวในท้องนี่ตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามนะครับเอาในท้องตัวที่สามด้วยครับพี่น้องนะครับตัวที่สามในท้องหลายปานใดครับราคาเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนกว่าๆพุ่นล่ะครับ
อ่าเจ็ดเดือนกว่าๆร้อยสามสิบห้าบวก ประกันท้องนะครับตัวนี้ประกันท้อง นะครับเรื่องการขนส่งเดี๋ยวพ่อมีรถปะ
มีกระส่งฟรีร้อยกิโลแหละครับ
มีรถ อ่าส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้องนะครับทุกตัวที่เว้ามาถ้าบ่เกินร้อยกิโลเพิ่นจะส่งฟรีให้นะครับผมอ่าส่งฟรีให้
ไปย่างเพิ่นเมืองดูโลก
เกตน้อยย่างให้เบิ่งจังหน่อยประกันบ่มีทกบ่มีถอนเนาะ
บ่ครับ
อ่าหมดลงหมดลูกบ่ได้ปูดบ่ได้หยังเด้อพี่น้องนะครับออกจากคอกเพิ่นไปอ่านะครับงัวหอดคอกกับตัวสอบรายละเอียดให้เรียบร้อย
ครับ
ก่อนจ่ายเงินนะครับ เบิ่งตัวต่อไปนะครับมื้อนี้เปิดยกคอกแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นมีมาเยี่ยมมาหอดหมองแล้วเพิ่นว่าเอาให้เบิดทุกตัวนะครับตัวนี้เป็นแม่สาว
แม่ท้องอยู่นะครับ
อ่าแม่สาวติดท้องแล้วเนาะ อ่าสาวท้องแรก จักเดือนแล้วพ่อในท้อง
เขาว่าสองเดือนวัฒนะครับ
อ่าสองเดือนโค้มโตเนาะ
ครับ
โค้มโตหลายไปได้พ่อแม่นี่ อ่าสามหมื่นสองพันนะครับสามหมื่นสองพัน อ่าแม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องสองเดือนกว่าแล้วนะครับเอาตัวนี้ก็ อ่ามือทรงกันจังตัวอีกรอบนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าขันไผสนใจกับมือตกลงเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นเศร้าให้นะครับตอนนี้ก็ผ่านสองเดือนกว่าแล้วเนาะ
ครับ
นะครับสามารถที่จะตรวจได้แล้วนะครับให้เพิ่นตรวจให้บัดนี้ไปเบิ่งแม่ลูกเนาะ นะครับแม่ท้องเบิดไปครับแม่ท้อง
แม่ท้องนี่นะครับ
อ๋ออันนี้แม่ท้องอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ่ายคลิปไผอยากได้แม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวรอชมแม่ลูกนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งแม่ท้องสักก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นงัวแม่ท้องนะครับในท้องจักเดือนแล้วพ่อในท้อง
แม่ท้องครับ ไอ้ท้องสี่เดือนที่เขาหาเดือนครับ
อ่าสี่เดือนจะเข้าห้าเดือนตัวนี้ท้องหลอดหรือค้มโตครับ
หลอดครับ
พ่อไหนครับ
พอของสติงเล่ครับ
อ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง ในท้องตัวที่ไหนครับพ่อนี่
ตัวที่สองในท้องครับ
อ่าตัวที่สองในท้องด้วยครับพี่น้อง นะครับหลายไปไหนครับราคาเปิดไว้บัดนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดพัน ส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยสามสิบห้าได้ครับพี่น้อง นะครับเป็นงัวไทย ผสมเรียบร้อยนะครับผมอ่าลูกผสมบรามันนะครับหรือไทยบรามันเท่านี่ครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่าราคาพ่อฟังอยู่นะครับยังต่อรองได้ สำหรับแม่นี่ทองกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเด้อครับพี่น้องนะครับ
สติงเล่ครับ
อ่าบัดนี้เรื่องแม่ลูกครับพี่น้องนะครับบัดนี้แม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกตัวเมียนะครับสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกนะครับผมสำหรับผู้งบบ่หลายเอาเบิ้งแม่ลูกคู่นี้แหละครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
อ่าลูกแรกเนาะ
ครับ
อ่าลูกแรกนะครับเบิ้งลูกสาวเพิ่น เด็กประมาณพ่อสามเดือนไหมครับลูกนี่
ลูก สิสองเดือนกว่าบ้า
สองเดือนนะครับหลายไปไหนครับคู่นี้
ผู้นี้เปิดไว้ หาเท่าไหร่
ห้าหมื่นสามพัน
หาหมื่นสาม
นะครับห้าหมื่นสามพัน คู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องนะครับอยากได้นำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยงกันล่อง โทรมาสอบถามเบิ้งนะครับเบอร์โทรอีกรอบนึงเนี่ยพ่อเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าสามแปดครับ
หนึ่งห้าสามแปดครับคู่แม่ลูกนะครับ นะครับแม่ลูกแม่ผสมแม่พันธุ์ผสมเนาะ
แม่บัตันผสมครับ
อ่าลูกเขาก็ได้สองเดือนครับพี่น้องนะครับเนี่ยซื้อแม่ลูกตัวเมียนี่แหละพี่น้องยังไปต่อได้ง่ายเดี๋ยวตบท้ายอีกแม่ลูกตัวเมียอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องมีอยู่นะครับเดี๋ยวเมื่อเบิ่งแม่ท้องของเพิ่นนะครับตัวนี้ข้ามไปเมื่อกี้ อันนี้เป็นแม่ท้องจักเดือนเหรอครับในท้อง
แม่ท้อง
สี่เดือนนะครับสี่เดือนกว่า ท้องหลอดหรือโค้มโตครับตัวนี้
หลอดครับ
หลอดเนาะ
ครับ
นะครับพ่อไหนล่ะพ่อ
พอของเงิน ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงใบหลอดมีครบเนาะพ่อเนาะ
ครับครับมีครบ
ใบหลอดมีครบนะครับปีศาจแดงพีแซดหนึ่งสามศูนย์หลายไปไหนครับตัวนี้เปิดไว้ สี่หมื่นห้า นะครับสี่หมื่นห้า ตัวนี้ทองที่ไหนครับในทอง
ท้องที่สามครับ
ทองที่สามเนาะ
ครับ
นะครับทองที่สามเนี่ยครับพี่น้องในทองตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกครับที่นี่แม่ลูกโค้มสุดท้ายนะครับ แม่ลูกโค้มสุดท้ายสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกตัวเมียอะไรลูกมาพี่นะพ่อนะครับ
ไปไปไป เอ้ย
นี่ครับแม่เพิ่นนะครับอยู่ร้อย
ไปขึ้นมึงนะลูกไปไป
สามสิบเลยเด้อครับพี่น้องส่วนสูง นะครับลูกเป็นตัวเมียลูกงามๆครับพี่น้องนะครับถือว่าให้ลูก
ไป
เก่งอยู่ครับแม่นี่
ไป
ลูกตัวเมียกับประมาณห้าถึงหกเดือนนี่แหละครับลูกสาว หลายไปได้ครับคู่นี่ลูกสาวแม่ลูกนี่
แม่ลูกหลายไปไหนพ่อใหญ่
แม่ลูกห้าหมื่นเก้าพัน
แม่กระท้องอะไรครับ
แม่ผสม แม่ท้องแล้วบ่ครับ
ครับแม่กระท้องแล้ว
เอาซื้อสองได้สามห้าหมื่นเก้าพัน ในท้องแม่นี่จักเดือนหรอครับ
เป็นว่าสามเดือนแหละครับ
สามเดือนโค้มโตหรือหลอดบ้านี่
โคมโตครับโคมโตเนี่ย
โค้มโตเนาะ
ครับ
นะครับอ่าโค้มโตด้วยครับพี่น้อง
โคมโต
นะครับ
โคมโต
สำหรับผู้อยากได้มาเบิ่งตัวจริงสักก้อนครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาหอดกลางทงมหาสารคามมาเอาราคาประหยัดนี่แหละพี่น้องนะครับหลายท่านว่าพาไปเบิ่งแตะงัวหลักแสน
อืม
นะครับหลายแสนนะครับผมงบกับว่าถึงได้แต่เบิ่งมื้อนี้ถึงแน่นอนครับพี่น้องในจังคูสุดท้ายนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับซื้อสองได้สาม
ครับ
ราคาอีกรอบหนึงเนี่ยพ่อ
หาหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันครับพี่น้องนะครับห้าหมื่นเก้าพัน สนใจก็ติดต่อเพิ่นมาได้หรือมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านเล่าโง่
ครับ
นะครับตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคาม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาเบิ่งราคาที่ เอาใจพี่น้องสำหรับผู้งบบ่หลายถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับพี่น้องนะครับกันถือบากเบิ้งแนวนี้ดูๆเราจะพามาเบิ้งอีกเรื่อยๆนะครับกลางธง นะครับจะได้ให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ้งสำหรับผู้งบบ่หลายก็เลี้ยงได้คือกันนะครับปิดไทยนะครับฝากเบอร์อีกรอบเนี่ย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ศูนย์ครับ
สามศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าสามแปดครับ
หนึ่งห้าสามแปดครับพี่น้องเอาจากได้พี่น้องมาสำนีด้วยครับพี่น้อง นะครับมีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมชมคุณพ่อเป็นอีกนะครับถือใจก็อย่าลืมนะครับร้อยกิโลส่งฟรีนะครับจากได้ไปสำนีนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ